เฮ้ยแค่ ลุง ทำอะไรวะแกเฮ้ยผมกำลังเล่น Lucky Block อะครับ
โอเคผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมอยู่ผม DREAMKUNG นะครับผมแล้ววันนี้ครับผมก็จะมาเล่น Minecraft นะครับผมเปิด Lucky Block สู้กันนะครับผม
โอ้
เฮ้ยอย่าเพิ่งจุบ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย
โอ้โอ
map โอ้ย
โอ้
โอเค
ผมชื่ออาร์ตครับ
ผมชื่อ KRK ครับ
ชื่อแซมครับ
ก็อันนี้เป็นตอนแรกนะครับผมวันนี้เรามาเล่นแบบดู
ใช่
เฮ้ย
โอนะครับผม
ใช่เรามาบุกเบิก EP 1แล้วอ่ะพี่
ใช่ใช่ใช่
ใช่
ใช่สุดยอดไปเลย
ใช่
ใช่
กติกานี่คือยังไงครับ
กติกาง่ายๆครับผมมีอยู่2ข้อนะครับผมข้อ1เลยคือเราต้องเปิด Lucky Block ให้หมดนั่นเองส่วนข้อที่2เราก็มาสู้กันใครชนะก็ชนะใครแพ้ก็แพ้นะครับผมมันเป็นแค่เกมนะครับนะกติกาก็มีแค่ตามนี้ง่ายๆครับผม
ยังไงต่อครับคุณดีมครับ
ก็เปิด Lucky Block สู้กันเลยพี่ แค่นั้นแหละพี่
อ๋อเรามา
เอาเปิดกูเปิดละพี่ตาม
เอ้ยโอ้ เดี๋ยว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 อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ตามผมตาม อ๋อ
เฮ้ยอาร์ตอย่ายิงอู้อย่ายิงอย่ายิงเอาอย่ายิงเฉย
เขาหมายถึงไอ้นี่หมายถึงว่าเราเปิดลัคกี้บ็อกแล้วเราสุ่มดวงใช่ป่ะแล้วเอาของมา
โอเค ใช่
โอ้
สู้กันที่หลังเข้าใจป่ะพี่
ใช่
โอ้ โอเคแล้วจับคู่ยังไงฮะเนี่ย
อ่า อ่าใครชื่อเคเคโยดิม
โอเคไปพี่ตามผมมา
อันนี้คือการสุ่มนี่คือการสุ่ม
นี่คือสุ่มนี่คือสุ่มไม่
ใช่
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 เจาะจงเลย
ใช่
ถ้าผมอยู่พี่อาร์ตแล้วกัน
โอเคจัดไป
ได้ โอเค
พี่อาร์ตขออาหารหน่อย
โอเค โอเคพี่แชมป์ตามผมมาพี่มา
ครับขออาหารหน่อย
โอ้ของพี่หมดเลยเหรอ
ใช่ ใช่ใช่ใช่เอาไปเลยพี่จะมีลัคกี้บ็อกวิดีโอเกมกับลัคกี้บ็อกปกติครับผม
แล้วมันเป็นไก่ไง นะดิมถ้าสมมติเราเปิดเนี่ยเราจะเป็นอะไรวะ
โอ้
ไหนพี่เปิดไหน
ถ้าเปิดปุ่มอ่ะเปิดจะเป็นอะไรวะ
เปิดถ้าเปิดมันก็จะหายหมดเลยพี่
อ้าวเปิดแล้วก็ตามดิครับ
เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
เดี๋ยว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 อุ้ยผมจะตายไม่ใช่อะไร
โอ้เออใช่ใช่มีอาหารปะมีอาหารปะ
นี่เอาไป
เออโอเค
โอเค โอ้โห
เยี่ยมเฮ้ยเดี๋ยวแล้วมันมีเวลาปะเอ้า
ทำดีนะ
แล้วมีเวลาการสู้ปะ
ไม่มีพี่แบบว่าจนกว่าจะตายอ่ะพี่นี่พี่ตามผมมา
โอเคเฮ้ยอย่ามาดิมึงจะมาทำไมเราโธ่
เอาพี่อาร์ไม่ได้ดิ
มานี่มาแดนชำระบาปไป
อ๋อ โอเคไป
ไป
เออ
โอเค
มาแล้ว
โอเคมาแล้ว
เปิดแยกเลยพี่แต่พี่แชมป์เปิดกับผม
โอเค
พี่สกายผมว่ามันเปิดฝั่งนี้เดี๋ยวแบมเขาพังฝั่งนู้นน่ะล็อบบี้เขาพัง
ได้ มันนี่
อุ้ยอุ้ย
อ้าวเหี้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
ดวงดีจัดนี่
พี่สกายหนี
ไอ้เหี้ยมาถึงกูตายเลย
พี่มานี่ พี่มานี่
บ้าเ
ดวง
อ้าว
กินไปนะมึงเนี่ยโอ
ดีเกิน
แล้วมัน teleport มาหมด้เลยอ่ะ
ดวงดีเกิน ใช่พี่
หาย
ไป
อันนั้นมันลามซาหรือเปล่าใช่ไหม
เอา
สลาม
สลาม
โอ้สลามไฟ
พี่สลาม
เฮ้ยวางตรงไหนเนี่ย
ที่เขาไปเล่นกันนะอุ้ย
พี่แชมป์มานี่เอาพี่แชมป์อยู่ไหน
ระวังระวัง
พันมือแส
อยู่นี่กำลังไป
พี่สกาย
โอเคพี่พี่ได้แล้ว
เฮ้ยพี่มีแอปเปิลทอง
อุ้ยแรง เอ้ยแรงอยู่
สวยพี่
เอาป่ะนี่เอาไปแบ่ง
เอาพี่ ผมครับผมเอ้ยเอา
กัน เอาแล้วมึงกดทำพ่อมึงอ่ะ
ไม่พี่
ไอ้
สมมติถ้าตายแล้วมันจะเกิดนี่หมดทุกคนเลยอ่ะ
มั่วอย่ามั่ว
ไม่พี่สกายตาย
อย่า
งั้นพี่ set spawn ตรงนั้นเลยก็ได้
เฮ้ย เฮ้ยไม่ฟังไม่ฟังดีมมานี่มานี่มานี่
โอเคพี่
เดี๋ยวรอเรามีอาวุธเรามีของกันแล้วก็ไปสู้โอเคปะ
จัดไปพี่
<laughs> ไอ้พี่สกายตัวกระต่ายตายต่อยตาย
เฮ้ย
เฮ้ยเอา
เห็นว่ามาดึงเห็นว่าถ้ามีคนตายคนหนึ่งมันจะดึง
อ๋อ ใช่พี่ใช่
เอาแล้ว ดึงทำไมอ่ะ
ไม่รู้มันดึงเอง
มันดึงเองพี่
เอ้า
คือมันจะดึงเองเข้าใจปะนั่นเรา
ไม่อย่าตายดิตายทำไมอ่ะ
เดี๋ยวโอ้โหอย่าตาย
พี่สกายตายอะทุกคนเดี๋ยวดึง ดึงตัวซ้ำดึง
อย่า
ไม่ เอา ผมกำลังได้ของดี
สกายมันจะดึง
เฮ้ยผมได้ของดีว่ะ
สกายอ๋อสกาย
เฮ้ยพี่จะพี่ได้นี่แล้วไอ้
ไหนพี่ พี่ได้เลย
ได้ทาน
สวยพี่สวย
<laughs> สวยฮาเลยวะ
ไม่มีอะไรโอ้ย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 
โอ้ย
ไอ้ระเบิดได้
พี่
พี่สกายดี
อุ้ยอุ้ย
โอ้ย โอ้โหผมแตกเอาผมอยู่ไหนเนี่ยผมอยู่กับใครอะเอาผมอยู่เอาผมทีวีไปหาพี่แซมเฉย
เชี่ย แต่ช้า
อ๋อเฮ้ยมีค่าซึกบุก
ไม่อย่าพึ่ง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 
เฮ้ย พี่สกาย
อย่าพึ่ง
ดอกไม้เอาทิ้งไป
พี่สกาย
โอเค
ผมเห็นลูก
เฮ้ยทำไมของมันไม่เยอะเลยวะ
ผมได้ลูกพี่แชมป์อ่ะพี่สกายไปดูดิผมเห็นลูกพี่แชมป์อ่ะ
เปิดเรื่อยๆพี่เปิดเรื่อยๆนี่
อันนี้คือเราได้เพชรได้ทองไม่ต้องเอาเนาะใช่ปะ
สามารถบวกได้พี่มันจะบวกแบบว่าให้เราโชคดีขึ้นได้ไปเอาไปค้าแบบพี่
พี่แชมป์
โอเคบ้า
ดูนี่ดิ สวัสดีครับผมเค
เฮ้ยอย่าเพิ่งฆ่านะ
ได้ไง
เยี่ยมพี่เคเอง
ทำไมได้วะพี่
เฮ้ยอย่าเพิ่งฆ่านะอย่าเพิ่งฆ่าพี่
ไม่รู้ มันมีเบบี้เคอ่ะ
ไม่พี่เปิดโหมดถึงจะสู้กันได้พี่ถ้าเปิดโหมดอะ
อ๋อโอเคอันนี้คืออยู่ในระหว่างการฟาร์มอยู่ใช่ไหม
ใช่พี่ ใช่พี่ใช่ใช่
ใช่
โอเค
อุ้ย
เดี๋ยวรอก่อน
พี่กายดวงพี่อย่างดวงพี่แม่งอย่างซวยเลยผมอยู่กับพี่เนี่ย
เฮ้ยพี่ได้ของเพียบเลยว่ะ
ดีอยู่พี่เอ้ยอะไรพี่
เฮ้ยเฮ้ย ว้าย
โอ้โห
อะไรวะ
ใครเออโหวันพันแมนว่ะ
เอ้ยจบเลย
เช็ดเท่
พี่กายผมลองให้หน่อยดิ
ครั้งเดียวจบเลยว่ะ เฮ้ยเอาปลามาทำไมวะเนี่ย
<laughs> กินพี่
เฮ้ยดีมพี่เอาปลาได้ไหมพี่เอาปลาได้ไหม
ครับผม เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวคนนู้น <laughs> ผมไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยว ผมไม่หารผมไม่หาร
เฮ้ยเอาปลาก็ได้นะ
ไปถึงปลาที่
โอ้
อยู่ในน้ำหรอ
อ๋ออยู่นะเอ้ย
เอ้ยยาย
เฮ้ย
อ้า
เอ้า <laughs> พี่ ทีพีผมมาทีพีผมมา
กู
เฮ้ย
เอ้า
ตายเพราะไอ้ห่านี่ตลอดทีพีแบบ
อ่า ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไม่ทันแล้วพี่
พี่กายวุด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 พี่กาย
อันนี้จะเริ่มสู้กันได้ไหนฮัลโหล
ไปเลยพี่
ยังพี่เราเปิดหมดกันดิ
ยังพี่รอเปิดโหมดก่อนพี่
โอเค
พี่เหลือกี่อันนะพี่
เอ้ยอ้าวอ้าว
อุ้ย โอ้โห
อุ้ย
พี่กายตัวนี้ดิพี่กาย
เช็ดเท่ฆ่าดิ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 
โอ้นี่ไง
ฆ่าดิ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 
แป๊บนึงพี่ โดดไม่ถึง <laughs> เฮ้ยอุ้ยได้เฉย
ฆ่าดิ เออโอ้โห
สวยอยู่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่กาย
เฮ้ยพี่เจอไอ้นี่ด้วย
พี่กายไม่พี่บอกไปนะบางที
เจออะไรพี่
ที่ขุด เนี่ย
แรงอยู่พี่สีฟ้าป่ะพี่
อุ้ย เออสีฟ้าสีฟ้าเดี๋ยวพี่จะลอง
แรงพี่แรงแรงแรงจริงแรงจริงอันนี้แรงจริงพี่
โอเคเดี๋ยวพี่จะไปฆ่ามัน
ดังละ
โอเค
พี่แชมป์ผมเห็นลุงแซนดี้ด้วยแหละ
อึ๊บไอ้ได้ว่ะ
อุ้ยสวย
ที่จำบูธอะพี่กาย
ของ drop ป่ะพี่ของ drop ป่ะ
drop
ได้เลยพี่
ไม่มีเลย
นี่ไง
เอ้ย
วู้ฮู้
สวย
สวยสวยนี่คือพี่สวยเหรอ
ไม่เอาพี่ ทำคลิปอยู่เดี๋ยวเขาจับ
ไม่ ถึง pickaxe กับพี่สวย
โอเค
พี่จะพอจะมีสักสองหลุมไหมมึงไหวแล้ววะ
ได้ว่ะได้เลย
เฮ้ยโอ้โหได้เลยวะเนี่ย
ดีม
พี่ได้บ้องแล้วพี่จะลอย
ไหนพี่
พี่สกายพี่ลอง
อู้เช็ดเคเอามาแลกกันบ้างพี่ชอบสีแดง
พี่สกาย
ไหนได้พี่มาได้
พี่สกายพี่ลองถือดาบนี่ดิ
โอ้ย เอานี่มานี่นี่
อันนี้แรงอันนี้แรงอยู่พี่เอา
ลองถือดิลองถือดิลองถือนะ
ตกน้ำ
ได้ลองถือ
นี่พี่
เฮ้ยเอามา
นี่
ลองถือลองถือลองถือ
เอ้ยความยางความ
โอ้
เฮ้ยดีวะ
ยาง
เดี๋ยว
เฮ้ยเอามา
ยังเปิดไม่หมดพี่เดี๋ยว
ถือมา
ยัง
เฮ้ยทำไมไม่แบ่งปันอ่ะเราทีมเดียวกันหรือเปล่าแซม
เดี๋ยวผมหาให้เดี๋ยวผมหาให้มันต้องถือยังไงถ้าไม่ถือมันไม่มี
นี่มันนี่
เปิดแยกเลยใช่ไหมพี่
ที่อื่น แม่
แล้วเปิด
โอ
งไกลเกิน้
แยกจากเขา
เฮ้ยแซมเปิดถึงไหนแล้ววะ
ถึงยมโลกแล้วพี่
เหลือกี่อันแล้วพี่แซม
เฮ้ย
เฮ้ยพี่สกายโคตรเท่เลย
เอ้ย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 
เอ้ย เอา นี่พี่ได้ของดีชัวร์นี่ไง
เย
พี่สกาย็
ดเอาดิเอาดิ
พี่สกายผม
มันบวกได้พี่
ได้ของดีพี่ดูดิดูดิ
อ้า
เอ้าพี่
อ้าไอ้ชั่ว
เฮ้ย TP TP TP
ช่วย TP เอาพี่ TP ผมมา
TP เฮ้ยอุ้ย
เอา เอา
เอ้ยอย่าอุ้ย
เอา
เหี้ยกูทำอะไรไม่ถูกเลยเมื่อกี้
พี่สกายเราจะฆ่ากันเองทำไมเนี่ยพอเถอะ
ไอ้เหี้ย
พี่สกายผมได้ดาบอีกแล้วว่ะเอาไปพี่
เรา
นี่ครับคุณผู้ชมนี่
ฮ่าฮ่าผมมีบ้านเว้ยผมมีบ้านเว้ย
ผมนี่ของดีมากดวงโคตรจะดีเอ้ยนี่อะไรเนี่ย
อุ้ยเชี่ยพาผ่า
ทองพี่
เฮ้ยอ๋อทองเอามาทำไมวะ
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย ไอ้ดีพี่ได้นี่เว้ยดีมจำบาสุก้าได้ปะ
เอ้ย
อะไรพี่
ดิมระวัง
บาสุก้าเป็นสกายระวัง
ว้าว
อ๋อจำได้พี่จำได้
ดิมเอาทองดิมเอาทองดิ
ไหนพี่
ไปเฮ้ยเชี่ยอะไรกูเจอเลยเนี่ยอ้าว
โอ้ยพี่เดี๋ยวผมช่วย
ดิม
ทำอะไรมึงเนี่ย
มาเลย
พี่รู้จักบาสุก้ายายยืดปะ
ดิมเร็วๆ ดิม
อ่ะพี่เอาผมไม่ได้เหรอ
เออ
เอาได้แล้วโอ้ผมติดเลยโอ้ผมติด
พี่สกายมาเลยพี่สกายเอานี่ไป
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
นี่โหดนะ
เอานี่ไปเอานี่ไป
โอ้ยโคตรโคตรโหดโคตรโหดอ่ะฮัลโหล
เอาไป เนี่ย
คมอยู่พี่คมอยู่
ขวานขวานขวานเอามาตัด
กูพูดไม่ชัดแล้วเนี่ย ฉันรอดว่า
เฮ้ยระเบิดโอ้โห
นี่
นี่
โอ้ดิม โชคร้ายเกินอ่ะนะ
โอ้โหวันนี้ไม่ใช่วันของผม
เฮ้ยแล้วไอ้นี้มันของดีป่ะไอ้
ไอ้
อุ้ย
พวกแบบไอ้
เหี้ยโคตรโกง
กูตกใจ
ไหนพี่ ไหนพี่
เปิดดิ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 
อ่ะเปิดพี่เปิดเลยพี่เปิดเลย
พี่สกายลองอีกทีเปล่า
น่าจะดวงดี โอ้โห
ไอ้เหี้ย
พี่เชื่อ
โคตรดีเลย นะนี่อะไรเนี่ยเฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
พี่สกายพี่สกายเอานี่ไปพี่สกายเอานี่ไป
อันนี้ไว้ปลาฝั่งตรงข้ามพี่
โอเคโอเค
น่าจะเจ็บอยู่พี่
พี่เอานี่ไปพี่สกายเอานี่ไปเอาไปสกายเอาไปไหนวะ
เจ็บอ่ะโอเคโอเค
พี่ผมมีแตงโมให้อ่ะ
ครับผม
นี่อะไรอ่ะนี่อะไรเหยียบนะเหยียบนะเหยียบดิไปเหยียบดิไปเหยียบดิ
ไม่พี่ต้องเป็นมันเป็นบ่อศักดิ์สิทธิ์พี่ต้องอธิษฐานก่อน
ขอให้ไอแซมตายไว
เฮ้ย
อุ้ย
เรียบร้อย
จริงด้วยได้ของดีจริงด้วยโอ้โห
พี่สกายเอานี่ไปข้างหลัง
ของดีวะของดีวะ
พี่สกายนี่ไป
ดีพี่ อันนี้แบบบวก 100% เลยถ้าพี่เอาไปคราฟอะ
เย็ดเฮ้ยเอาไปคราฟดิเอาไปคราฟดิเนี่ยมันเก็บให้
พี่สกายโคตรดีอะธนูอย่ายิงกูพี่
ไป
ได้เลยพี่เอ้ยแต่ผม
พี่สกายนี่
เอ
ไม่ชอ้บคราฟอะ
ย อ้าวไม่ชอบครับเฮ้ย
อุ้ย
บินอีกแล้วกูบินอีกแล้ว
นี่พี่แชมป์ผมเอาแตงโมให้
อะไรอ่ะ ไม่เมื่อกี้อะไร
lucky block drop พี่มันจะแบบว่าเปิดไม่มีวันหมดอะพี่เนี่ย
บ้าแล้วเมื่อไหร่มันจะจบวะเนี่ย
ไม่เราเอาเฉพาะของเราพี่ เฉพาะของเราอะพี่เฉพาะในตัวเรา
พี่สกายขอเสื้อขอเสื้อ
โอเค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 
แต่แล้วไอ้เสื้อมาริโอเอาพี่สกาย
คือถ้าเกิดเราไม่มีทางสู้เราก็เอานั่นนะพี่ที่เหลือมาใช้
พี่ฆ่าตัวเองทำไมเฮียอะไรพี่
ได้ ไอ้โอ้โห
ผมเลยเอ้ยนี่ลุงแซนดิส <laughs> พี่
ไหน เอ้ยแก ลุง ทำอะไรวะแกเฮ้ยผมกำลังเล่นลัคกี้บ็อกอะครับ
เออ
เฮ้ยดีมระวัง
ได้พี่
พี่กายไปลองพี่ลองไอ้นี่ไปกินดิ
โห
อุ้ยขุดโคตรเร็วอะอู้
ลองนี่ไปกินดิ
เอาชีวิตรอด
พี่กายลองนี่ไปกินดิ
เชฟ
ชิว
เออ
กูไม่มีชุดเกราะดีๆเลยแซม
ๆยังชิว
พี่ก่อแตกเหรอ
โอ้แต่ขุดเอาเป็นไม้ไม่ได้ว่ะโอเคเดี๋ยวทำ
อุ้ย
มา
เฮ้ยอะไร
ไอ้เชี่ยกูตายกันแล้วกูละ
อะไรไม่รู้พี่โอ้โหวันนี้
เกินไปเกินไปเกิน
ผมดวงไม่ดีเลย
พี่แชมป์
ไปแล้วนะ อะไร
ที่ผมไม่ปลอดภัยแล้ว
โอ้โห
มันเต็มไปด้วยหลุม
ว่ามา
โอ้โห
อุกกาบาตอะ
ไอสัตว์แล้วมาหาพวกกูด้วยเนี่ยประเด็นนะอุกกาบาตมึงเนี่ย
พี่เอานี้ไปกินพี่ย้ำ
ได้ครับได้ครับกินแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เลือดอัพสูง จริงพี่ ลองกินดูแครอทอะพี่แครอทอะพี่ลองกินดิ
เฮ้ยใช่เหรอเลือดอัพสูงเหรอ
รู้จักดิวอาร์ตเปล่า
ปั๊บ
อุ้ยเฮีย <coughs> แซม
ครับผม
ก็อยากจะโม้อยู่นะ
ว่า
เดี๋ยวมึงตายแน่แซม
ผมมีธนูแล้ว
เฮ้ยอย่า
รออ่ะผมบอกเลยว่าแบบอีก10 ปีพี่ก็ฆ่าพวกผมไม่ได้
เออเดี๋ยวมึง
ไปมาเรามา
โอ้โ
ก็รู้
นี่เจอกันที่เดิมมาเจอมาพี่สกายมา
ห
เดี๋ยวมึงก็รู้เดี๋ยวมึงก็รู้
นี่ดิโอ้พี่ แกไปไหน
ไปพี่แชมป์ไปเลยดีกว่าพี่
มาดิก็มาดิอยู่นู่นอยู่นู่น
เห็นแล้วผมเห็นแล้ว
ก็มาดิ
โอ้โห
ย่อมา
มาไปมามามาไป
ย่อมา
โอ้
นี่
ย่อมา
ย
นี่
เอาได้
นี่
<laughs> กระเด็นมาดิ
<laughs> เรียบร้อย
พี่กายเอายัง
เอางี้ถ้าเกิดว่าพวกมึงแพ้คือพวกมึงต้องเลิกทำช่องโอเคป่ะ
โอ้โห
เฮ้ยได้ถ้าพี่แพ้พี่ก็ต้องเลิกทำช่อง
เอาป่ะ ได้เอาป่ะล่ะ
เอาได้ได้ดิ
พี่แชมป์คนเดียว <laughs> ผมไม่เกี่ยว
มา
พี่กายนี่ต่อพี่กายไปคนละทางดิ
พร้อมแล้วบอกพร้อมแล้วบอกพร้อมแล้วบอก พร้อมแล้วบอกพร้อมแล้วบอก
ไปทางนู้นดิไปนึงพี่กาย
พร้อมแล้วบอก
จะรู้แล้วครับพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วนะ
1 2 3ไป
เฮ้ยเอา
เอ้ยชนะ
พี่กายไม่ยอมอย่าทำคิว
ชนะครับเหลือสกายเหลือสกายเหลือสกาย
โคตรโกงเลย
เหลือสกายเหลือสกาย
ชนะชนะ
นี่แล้ว
อะไร
อุ้ย
อะไรเหรอ
เก็บสองเก็บสองเก็บสอง
เฮ้ยชนะ ชนะ
ชนะชนะใช่พวกกูชนะ
เก็บสอง
ชนะ
เนี่ยชนะครับผมผู้ชมครับเราสามารถโค่นล้มสกายแล้วก็
ฮู้
แซมมี่ได้นะครับผมโอ้เป็นอะไรที่สุดยอดมากเลย
โอ้พี่แม่งโคตรขี้โกงเลยแม่งทำคิวผม
อะไร น้องดีมครับเห็นพี่ทับไหม
ไม่เห็นครับ
ใช่
ที่อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด
ครับ
subscribe ทุกช่องกันด้วยนะผมสำหรับคลิปนี้
ใช่ครับผม
กด subscribe กดแชร์อย่าลืม เป็นกำลังใจให้เล็กๆน้อยๆลูกน้อยน้อย
ให้อาร์ตด้วยนะครับ
ใช่ครับน้องๆก็อย่าลืมนะครับพิมพ์คำว่าอาร์ตนะพี่แจก 100,000 นะครับผม
แฮชแท็กแฮชแท็กแฮชแท็กอาร์ตแฮชแท็กอาร์ตแฮชแท็ก
โอ้โห
พี่จะพูดเองนะพี่จะพูดเองนะ
ใช่ใช่ใช่เอางี้
แฮชแท็กอาร์ต
เฮ้ยฟังใครเขียนใครแบบว่า มียอดไลค์แล้วชื่อว่าอาร์ตเนี่ยมากที่สุดนะครับก็เดี๋ยวแจกไปเลยนะครับ 100,000 บาทนะครับ
top เมนต์เขาเรียก top เมนต์ top เมนต์ top เมนต์
ใช่ใช่ top comment อ่ะ
ใช่
สรุปใครชนะวะ
สรุป
เอ้ยให้คนดูคอมเมนต์ไง
ใช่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 ไม่ยังไม่มีใครชนะพี่ไม่มีใครชนะไม่มีใครแพ้
อ๋อโอเค เดี๋ยวกูจะไปอ่านในคอมเมนต์กูว่า FC กูเยอะแหละ
<laughs> ใช่พี่
FC เราเยอะ ไปคลิปได้ยัง
โอเคครับบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ
ปิดแล้วดิ ปิดแล้ว
เย้